ชัดเจน
ได้ยินหมดเลยเมาอะไรไว้อะ
อุ๊ยคุณโท ทำไมจ๊ะ
เมาอะไรไว้ได้ยินหมดเลย
ได้ยินเนาะแต่เธอก็ต้องยอมรับว่าเธอเป็นคนชอบการแข่งขันใช่ไหมโทรุ
ต้องละครับ
นี่เฟิร์สลูกหนูวันนี้หนูจะตั้งใจเล่นเกมใช่ไหมครับ
ตั้งใจ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้หนุ่มๆสองคนนะคะทีมสีม่วงแบบขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงเพราะว่าแบบตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เราต้องอาจจะต้องเข้าใกล้นิดนึงนะจ๊ะเป็นหนุ่มๆเออแล้วก็พูดให้เสียงดังมากขึ้นนะจ๊ะเธอก่อนที่แบบ สีแดงจะขึ้นมาอยากให้ขิงหน่อยว่าโอ้ย ลูก คู่เรามันดีคู่เรามันจะชนะได้ยังไง
เดี๋ยวขิงไง
ก็ เอาง่ายๆคือ อย่างที่สไปค์เกริ่นไว้ตอนต้นก็คือพวกเราอะแพ้ไม่เป็น
<laughs> ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็น
นะ
เราไม่เคยหวั่น ก็เข้ามาดิ
เออ เธอแต่บอกว่าเธอเนี่ยมีคนแบบ เออคู่ที่แล้วเนี่ยเขาแบบมีการแบบเป็นเหมือนแบบปลาหมึกพอในแบบบอลโลกจำได้ใช่ไหมรอบที่แล้ว เออคู่ของแบบว่ากังกรเนี่ยเขาแบบทำนายว่าใครจะเป็นคนชนะในคู่สองเลยนะและรู้ไหมเขาพูดชื่อใคร
ลูกเฟิร์สสิครับ
แน่นอนเขาพูดชื่อโทรุเฟิร์สอะแต่ว่าคนที่พูดเนี่ยบอกว่าโทรุเฟิร์สชนะเนี่ย
เหรอ
กังกรแพ้ไปในรอบที่แล้วนะและคนที่ชนะคืออู่พี
จ้ะ
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายแก้แค้นให้กังกรเอง
ได้ คือจะบอกว่าด้วยภาษีของกังกรแล้วก็อู่พีเนี่ย เราก็จะแบบเฮ้ยกังกรมันน่าจะแบบเล่นเกมเก่งไปไปมาๆตอนแรกนำไปเลย แล้วอยู่ดีๆแบบอู่พีก็ตีกลับมาได้คดีพลิกกลายเป็นแบบอู่พีเป็นคนชนะไป เธอคิดว่าวันนี้จะคดีจะพลิกไหมเพราะคนเชียร์เธอก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ก็คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะแพ้นะเพราะว่าอย่างน้องนัทอะไรกับพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้นเคยกัน ก็รู้ไส้รู้พุงกันอยู่อ่ะ
อื
เฮ้ย
คิดว่าเราวางแบบวางกลยุทธ์มาไว้แบบเอาไว้ตลก
ม
อันนี้คือเตรียมมาจริง
เตรียมไม่ <laughs>
<laughs>
คือตอนเนี้ยนะคะพูดอะไรก็ได้เพราะว่าเออคุณสลันยังไม่มานะคุณสลันแอนลูกดิฉันยังไม่มานันณัฐสิทธิ์ก็ยังไม่มาอย่างนี้ก็เราอยากพูดอะไรพูดได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าเออคู่เนี้ยเขาขอมาช้านิดนึงอะไรอย่างนี้
เข้าไง
ไม่ได้พี่
แล้วนี่ไม่ใช่ลูกเหรอ่ฮะ
ใช แม่สไป
ไป
ต้องหักคะแนน
ฉันอยาก
อ่ะ
แล้ว
ร้องไห้
มีได้ไงอ่ะ
ฉันเลือกไม่ได้เธอรู้แกรู้ไหมฉันเลือกไม่ได้
อันนี้มันคือการแข่งขันนะส
ใช่อันนี้คือการแข่งขัน
ไปต้องเลือกแล้ว
ฉันเป็นกรรมการได้ไหม
ได้แต่เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้มันแบบเสมอภาคกัน
ได้แต่ว่าณตอนเนี้ยเออมีคนแบบเหยียบเรือนสองแควเยอะมากเหมือนกันนะเหมือนพิมพ์สีม่วงมาแต่ก็แซมสีแดงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพิมพ์สีม่วง
ตัว แบบแดง
เออ